6 ตัวละคร Squid Game ที่ถึงจะร้ายแต่ก็รักนะ 1. โบรกเกอร์ ชายหนุ่มมาดสุขุมที่แต่งกายคล้ายเซลแมน ผู้ทำหน้าที่หาคนเข้าร่วมเกม ถึงวิธีการคัดเลือกจะซาดิสแต่ไอหน้าหล่อนี่ก็ทำให้สาวๆตกหลุมรักแบบหัวปักหัวปั๊ม 2. ธานอส แรปเปอร์สายดีด หนุ่มมาดกวนที่มีลีลาแพรวๆ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างสีสันในซีซั่น2 ใครบอกว่าเขาน่ารำคาญ แฟนคลับนี่เถียงขาดใจเลยนะ 3. โจซังอู ลูกพี่ลูกน้องของกีฮุนที่ดูเหมือนจะเป็นคนดี แต่สุดท้ายก็ธาตุไฟแตก เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สาวๆเอาใจช่วย แต่พอเขาทำให้อารีต้องตาย เลยกลายเป็นคนที่ถูกเกลียดมากที่สุด 4. โออิลนัม ชายแก่ท่าทางใจดี ที่แม้ภายหลังจะถูกเฉลยว่าเป็นหนึ่งในผู้สร้างสควิดเกม แต่เขาก็ทำให้คนดูหลงรัก โดยเฉพาะฉากลูกแก้วที่ทำซึ้งจนน้ำตาไหล 5. อีมยองกี เจ้าของฉายา MG Coin ยูทูบเบอร์ที่หลอกให้คนเสียเงินเสียทองไปกับคริปโต พอรู้ว่าตัวเองจะเป็นพ่อคนก็พยายามปรับปรุงตัว ถึงแม้จะมีคนรอจองกฐินมากมายก็ตาม 6. ฮวังอินโฮ หรือฟอนต์แมน ผู้บริหารสูงสุดของ Squid Game ที่มีอดีตอันดำมืด พอมาเจอกีฮุนเท่านั้นแหละ ความหวั่นไหวก็ก่อตัวในใจฉัน มันเรียกร้องให้ลงไปเล่นเกม เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆเธอ ตายซะศัตรูหัวใจ